สิบสอง นโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ข้อ หนึ่ง การปรับปรุงหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัย ข้อ สอง การพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครูและอาจารย์ให้มีสมรรถนะทางภาษาและดิจิทัล ข้อ สาม การปฏิรูปการเรียนรู้ด้วยดิจิทัล ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้ด้วยดิจิทัลแห่งชาติ เอ็น ดี แอล พี ข้อ สี่ การพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารและการจัดการศึกษา โดยการส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา ให้มีความเป็นอิสระและคล่องตัว การกระจายอำนาจการบริหารและการจัดการศึกษาโดยใช้จังหวัดเป็นฐาน ข้อ ห้า การปรับระบบการประเมินผลการศึกษาและการประกันคุณภาพ ข้อ หก การจัดสรรและการกระจายทรัพยากรให้ทั่วถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงการระดมทรัพยากรทางการศึกษาจากความร่วมมือทุกภาคส่วน ข้อ เจ็ด การนำกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ เอ็น คิว เอฟ และกรอบคุณวุฒิอ้างอิงอาเซียน เอ คิว อาร์ เอฟ สู่การปฏิบัติเป็นการผลิตและการพัฒนากำลังคนเพื่อการพัฒนาประเทศโดยใช้กรอบคุณวุฒิแห่งชาติ ข้อ แปด การพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ได้รับการดูแลและพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษา ข้อ เก้า การศึกษาเพื่ออาชีพและสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ข้อ สิบ การพลิกโฉมระบบการศึกษาไทยด้วยการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ข้อ สิบเอ็ด การเพิ่มโอกาสและการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ข้อ สิบสอง การจัดการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยโดยยึดหลักการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ